ในสายธาราเชี่ยวไหลสายใยเชื่อมโยงต่อกัน พารำพันจิตดำลึกในมนตรา พยากรณ์ครานั้นหวนใจ กลับมาหา ครองพิภพภูผาเทียฟ้าปาทภี
ตอนที่สิบเจ็ด ช่วยกูหน่อย เช้าวันรุ่งขึ้น เวลา สิบนาฬิกาสามสิบเก้านาที หลังจากได้รับรู้ความจริงทั้งหมด ผมเองก็ยังช็อกอยู่บ้าง แต่พอจะทำใจได้บ้างแล้ว ผมก็พอที่จะรู้ตัวมาสักระยะแล้วว่าตนเองนั้นไม่ได้เป็นมนุษย์ทั่วไป เพียงแค่ไม่แน่ใจก็เท่านั้นว่าตัวเองเป็นอะไรกันแน่ ผมตัดสินใจทักหาเพื่อนรักอย่างเพชร เพื่อพยายามจะบอกความจริงว่าผมเป็นใคร อยู่ที่ว่าเขาจะเชื่อผมไหมนะ มึงเชื่อเรื่องพญานาคไหม ฮะ อะไรอ่ะ อยู่ๆ มาถามอะไรแปลกๆ เพชรตอบกลับมาในทันที ตำนานคำสาป เชื่อไหม ผมถามต่อ ไม่นะ แต่ก็ไม่ลบหลู่ ถ้ากูเป็นพญานาคมึงจะกลัวไหม ผมตัดสินใจยิงตรง กลัวสิ แต่ทว่าแค่เพชรพิมพ์ตอบกลับมาแค่นั้น ผมก็ต้องกัดฟันกรอดก่อนจะพิมพ์ตอบกลับไปด้วยความโกรธ อีสัตว์ กูเพื่อนมึงนะเว้ย โอ้ย ก็มันงูนะเว้ย แถมมันงูยักษ์อะใครไม่กลัวก็บ้าแล้ว ผมถอนหายใจเฮือกทันที สิ่งที่เพชรว่ามามันก็จริง มีใครบ้างล่ะที่จะไม่กลัวงูใหญ่อย่างผม ถึงจะเป็นเพื่อนรักแค่ไหน ต่อให้รู้ว่าเป็นพญานาคก็คงจะรับไม่ได้อยู่ดีอะ จริงเหรอ ผมพิมพ์ส่งต่อไป เออว่าแต่ มึงเล่นเชี่ยอะไรเนี่ย วันนี้วันหยุดแถมอากาศร้อน โรคบ้ามึงกำเริบเหรอ นั่นไง ว่าแล้วว่าเพชรจะต้องว่าผมบ้าจริงๆด้วย มึง กูจริงจังนะเว้ย เออว่ามา กูเป็นพญานาคจริงๆอ่ะ อืมโอเค แต่เธอว่าแค่เพชรตอบกลับมาเช่นนั้น ผมก็ต้องประหลาดใจในทันที เมื่อเพื่อนรักของผมกลับไม่แสดงท่าทีตกใจออกมาเลย เอ้า มึงจะไม่ตกใจหน่อยเหรอ ไม่อะ กูไปกินข้าวก่อนนะ เดี๋ยวมาโม้ใหม่ ไปละ อะไรของแม่งวะเนี่ย สิ่งที่นพพลพูดเมื่อคืน ยังคงวนเวียนอยู่ในหัวของผมถึงตอนนี้ ที่แท้แล้ว พี่พัดก็คือพญานาคผู้ปกครองวังบาดาล และเป็นผู้ปกปักรักษาเขาคูคาทางเข้าออกระหว่างสองโลกอีกด้วย เขาเป็นคนใหญ่คนโตขนาดนี้ แต่กลับปิดบังผมไม่ให้ผมรู้สึกอึดอัด หรือต้องคิดมากเวลาอยู่ด้วยกัน แต่นั่น ถึงจะดีแค่ไหน ยังไง เขาก็มีคู่ของเขาอยู่แล้ว ใครคนนั้น คือคนที่ต้องเข้าพิธีนาคเกี้ยวกับพี่พัด มันไม่ใช่ผม แต่เขาบอกว่าผมเป็นคู่หมั้นของเขาในตอนนั้น ผมไม่รู้หรอกว่าทำไมพี่พัดต้องโกหกผมด้วย หรืออาจจะเพราะกลัวผมจะไม่รับรักเขาอย่างนั้นเหรอ ซึ่งมันจะเป็นอย่างนั้นไปได้ยังไง ในเมื่อตอนนี้ผมกลับรู้สึกรักเขาไปแล้วจริงๆ แต่ถึงอย่างนั้น ผมก็แค่คนคุยที่ยังไม่ได้พัฒนาเป็นแฟนเขาเลยด้วยซ้ำ จะเอาอะไรไปสู้พญานาคตนนั้น บางที เขาอาจจะรอพี่พัดอยู่ที่วังบาดาลแล้วก็ได้ ผมตัดสินใจทักหาคนคุยของตัวเอง องค์พญาพัฒนาคาธิบดีศรีสุโธ ผมพิมพ์ชื่อเต็มส่งไปในทันที นั่นก็ทำให้พี่พัดเข้ามาอ่านแชทด้วยความรวดเร็ว ก่อนจะพิมพ์เครื่องหมายตกใจขึ้นมา ชื่อพี่ใช่ไหม อะไร ชื่อพี่คือพญาพัฒนาใช่ไหม รู้ได้ยังไง เอามาจากไหน สืบไง Google ก็มี ฮะ ก็พี่เป็นพญานาคที่ปกปักเขาคูคา มีอยู่องค์เดียว รู้เรื่องนี้ได้ยังไงนพพลบอก ฮะ เลิกหาได้แล้ว ผมรู้หมดแล้วนะ เรื่องอะไรบ้างล่ะ ไหนบอกว่าผมเป็นคู่หมั้นของพี่ แล้วทำไมนพพลถึงพูดถึงเรื่องที่พี่จะต้องเข้าพิธีกับผู้หญิงคนอื่น พิธีอะไร พี่พัดเอาแต่ถามคำถามกลับมาโดยไม่มีคำตอบอะไรมาจากเขาเลย ก็น่าเกี้ยวไง นพพลบอกหมดเลยเหรอ ใช่ พี่โกหกผมทำไมว่าผมเป็นคู่หมั้นของพี่ในตอนนั้น กลัวบอกความจริงมาแล้ว ผมจะไม่รับรักพี่อย่างนั้นเหรอ มันเป็นไปไม่ได้ ในเมื่อตอนนี้ผมรักพี่ไปแล้ว ฮึม ก็ดี งั้นพรุ่งนี้ว่างไหม แต่ทว่าแค่พี่พัดถามขึ้นเช่นนั้น ผมก็ต้องขมวดคิ้วยุ่งในทันที วันนี้ผมว่างครับ พรุ่งนี้ผมเรียน วันนี้บ่าย เดี๋ยวไปวังบาดาลกัน อะไรนะ ก็ไปแก้คำสาปไง เดี๋ยวเดี๋ยว พี่จะไปยังไง พี่ยังป่วยอยู่นะ ดีขึ้นแล้ว เหรอ เมื่อคืนเห็นยังทรุดอยู่เลยอย่ามา ดีขึ้นแล้วจริงๆ ผมไม่เชื่อ ผมยังคงพิมพ์ค้านต่อ แต่ทว่าก็ต้องเอะใจกับสิ่งที่พี่พัดพิมพ์มาก่อนหน้านี้ แต่เอ๊ะ ว่าแต่ พี่จะพาผมไปล้างคำสาปอะไรนั่นยังไง ผมไม่ใช่คนที่จะต้องเข้าพิธีกับพี่ไม่ใช่เหรอ เออ พี่เจอผู้หญิงคนนั้นหรือยัง คู่หมายของพี่นะผมจำใจถามไปเหมือนไม่ได้รู้สึกอะไรทั้งๆที่ในใจตอนนี้ตันไปหมดแล้ว อันนี้เดาว่านพพลคงยังไม่บอกใช่ไหมแต่ทว่าคำตอบของพิพัฒน์กลับทำให้ผมต้องขมวดคิ้วยุ่งอีกครั้ง ฮะ คราวนี้กลายเป็นผมแล้วที่ต้องพิมพ์คำนี้ออกไปแทน ที่เคยบอกว่าเป็นมึง ก็ยังคงเป็นมึงเช่นเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงแต่ทว่าแค่ประโยคนั้นส่งกลับมา ผมก็ต้องเบิกตาโพลงด้วยความตกใจในทันที อะไรนะ ก่อนจะส่งกลับไปด้วยความไม่เชื่อสายตา ไม่งั้นจะตามจีบให้เสียเวลาทำไมจจริงเหรอเออ คราวนี้ไปกับกูได้หรือยัง เป็นการชวนไปบ้านที่เย็นชาที่สุดเท่าที่เคยเจอมาเลยแต่ ที่นพพลเล่า บอกว่าพี่มีพันธะผูกพันกับธิดาของสายวารีไม่ใช่เหรอใช่นางชื่อมุกดาวันเทวีผมรู้เรื่องหมดแล้วครับและเด็กที่เกิดจากนางที่มีพันธะกับพี่อยู่ที่ไหนล่ะ เอ๊ะ ผมที่พิมพ์ตอบกลับไปแต่ทว่าก็ต้องเอ๊ะกับคำถามของตัวเอง เมื่อครู่พี่พัดบอกว่าผมคือคู่หมั้นของเขาไม่นะ อย่าบอกนะว่า เราคือ พญานาคสายวารีคนนั้นผมเหรอผมผมคือเด็กคนนั้นเหรอเดี๋ยวนะ มุกดาวันเทวีเหรอผมพิมพ์ทวนประโยคพิพัฒน์กลับไป แม่มึงตายยังไง พอรู้ไหม และชื่อของแม่มึง ใช่มุกดาหรือเปล่า ทันทีที่พิพัฒน์พิมพ์ตอบกลับมาเช่นนั้นผมก็น้ำตาไหลลงมาเป็นสายทันที จริงๆด้วย แม่ของผม เธอฆ่าตัวตายเมื่อผมคลอดได้ไม่นาน และนามของเธอ ก็คือ มุกดาใช่ครับ มุกดา ตายเพราะนางฆ่าตัวตายอืม มุกดาวันกลายร่างเป็นพญานาค และกินหางตัวเองเป็นบ่วงนาคบาศเพื่อจบชีวิตได้ยินแค่นั้นผมก็ปล่อยน้ำตาลงมาเป็นสายอย่างหยุดไม่ได้ทันที ผมโตมา แม่ก็ไม่ได้อยู่แล้ว ชีวิตของผมไม่เคยสวยหรูตั้งแต่แม่ตายโตมาพร้อมคำสาปผนึกวิญญาณที่นางผนึกเอาไว้ให้มึงเป็นมนุษย์ตลอดไป เพื่อช่วยซ่อนกลิ่นนาคาในร่างของมึงไม่ให้พญาครุฑหรือนาคาตนอื่นๆพบเจอได้ เป็นการปกป้องมึงขั้นสูง คำสาปนี้ร้ายแรงมาก ปกป้องมึงได้แต่ก็ ทำร้ายมึงเหมือนกันทำร้ายผมเหรอผมทวนประโยคกลับอีกครั้ง ที่มึงรู้สึกทรมานทุกครั้ง ก่อนจะมีอะไรกับอู นั่นก็เพราะว่า พญานาคจะไม่ใช้กายจำแลงในการสมสู่ จะเป็นกายนาคเท่านั้น เพราะฉะนั้น ทุกครั้งที่มึงมีอารมณ์ กายแท้ของมึง ก็จะปรากฏ แต่เพราะมีคำสาปต้านเอาไว้ เลยทำให้มึง ทุกข์ทรมานขนาดนี้ ได้ยินเช่นนั้นผมก็ต้องเบิกตาโพลงในทันที เพราะแบบนี้เองสินะทำให้ผมถึงไม่สามารถมีอะไรกับอูได้เลยตลอดสองปีที่คบกันพี่ แล้วหลังจากนี้ ผมจะทำยังไงล่ะ ผมมีอะไรกับพี่ไม่ได้อะดิ ได้ ฮะแต่ทว่าแค่พี่พัดตอบกลับมาเช่นนั้นผมก็ต้องขมวดคิ้วยุ่งในทันทีคำสาปถูกถอนออกไปแล้วเออ จริงเหรอ ตั้งแต่เมื่อไหร่ วันที่มึงยอมจูบกับกูวันนั้น กูถอนให้แล้วอะไรนะ งั้นก็แปลว่าที่พี่จูบผมในวันนั้น เพราะจะถอนคำสาปอย่างนั้นเหรอ ทำไมพี่ถึงไม่บอกผมตั้งแต่แรกล่ะบอกไปจะยอมฟังเหรอ ตอนนั้นแค่เข้าใกล้ยังยากเลย งั้นงั้นก็แปลว่าหลังจากนี้ผมกับพี่ก็ หมายถึงว่าหลังจากนี้ผมจะไม่ต้องทรมานเมื่อจะมีอะไรกับเขาแล้วใช่ไหม แต่จะต้องเป็นพญานาคนะแต่ทว่าแค่พี่พัดบอกเช่นนั้นผมก็ต้องตกใจเฮือกในทันที อุ๊ย ผมไม่เคยกลายร่างอ่ะผมทำไม่เป็นหรอกพรุ่งนี้ไปวังบาดาลด้วยกัน เรื่องอื่นเอาไว้ก่อน ตอนนี้พลังของมึงถูกเปิดแล้วต้องฝึกควบคุม ไปวังบาดาลกับกู กูจะช่วยมึงควบคุมพลังเองอืมโอเคเคบ่ายสองเจอกันเดี๋ยวไปรับที่บ้าน พัดที่มองแชทของนนท์อยู่หลังจากที่อีกฝ่ายได้รู้ความจริงทั้งหมด รอยยิ้มบางๆก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าอย่างไม่ได้ตั้งใจก่อนจะเปิดแชทไลน์กลุ่มบ้านเพื่อพูดคุยกับบริวารของตน เล่าทุกอย่างให้นนท์ฟังเมื่อคืนเหรอ พัดพิมพ์ถามนพพลโดยแท็กชื่อเรียกอีกฝ่ายด้วยครับนายท่านแต่ก็ไม่ทุกอย่างบางเรื่องผมก็อยากให้นายท่านบอกกับเขาเองครับเช่นเรื่องคำสาปที่นายน้อยโดน พี่บอกพี่นนท์ไปแล้วเหรอ เอ้ยเออนายน้อยวัดลืมตัวพิมพ์ตอบกลับมาโดยพลั้งปากเรียกว่าที่นายใหญ่ของวังบาดาลว่าพี่อย่างสนิทสนม กูก็บอกเรื่องคำสาปไปแล้ว วันนี้บ่ายสองกูจะไปวังบาดาล จะไปยังไงครับนายท่านยังไม่หายดีนะ ดีขึ้นแล้วจริงเหรอครับแต่เมื่อคืนยังมีอาการอยู่เลยนะครับ เพิ่งจะบำเพ็ญน่ะ ตอนนี้ดีขึ้นมากแล้ว ในเมื่อนนท์รู้ทุกอย่างแล้ว กูก็จะพาไปพบท่านปู่พวกเราต้องไปด้วยไหมครับตอนนี้ยังไม่ต้อง คำสาปที่นายท่านดูดออกมาจากนายน้อยนายท่านต้องรีบให้เจ้าปู่กำจัดมันนะครับไม่อย่างนั้นจะฝังลึกถึงทรวงดวงจิตจะเป็นแผลยากจะเยียวยานะครับ อาจจะเลื่อนขั้นเป็นนาคราชชนชั้นสูงไม่ได้นะครับนายท่าน หากนายท่านไม่รีบกำจัดมันซะกูรู้ดี อาการของกูเริ่มทรุดหนักลงแล้ว เมื่อวานกูเข้าฌาน ดึงพลังภายในมณีนาคาออกมาใช้บางส่วน ตอนนี้ก็ยังพอคงตัว กูต้องรีบไปที่วังบาดาลแล้วกำจัดมันซะ แค่พัดพิมพ์ตอบกลับเช่นนั้นวัดก็ส่งสติกเกอร์ปลื้มปริ่มขึ้นมาแสดงออกถึงความดีใจที่พญาพัฒทายอมรับฟังความคิดเห็นของเขาอีกครั้ง วันนี้เป็นวันหยุด ผมเลือกชุดที่จะใส่ไปวังบาดาลตอนบ่ายอยู่หน้ากระจก แต่ทว่าอยู่ๆมือถือก็เด้งเสียงไลน์แจ้งเตือน นั่นก็ทำให้ผมต้องหันขวับในทันที พี่พัดเหรอ ผมพึมพำขึ้นเบาๆ ก่อนจะเดินไปหยิบมันขึ้นมาจากหัวเตียง แต่ทว่าเมื่อแชทนั่นเป็นแชทของเอฟ นั่นก็ทำให้ผมหน้าซีดขึ้นมาในทันที เมื่อตอนนี้ผมรู้แล้วว่า ตัวเองเป็นพญานาค และเอฟก็เป็นครุฑ อย่างนั้น ผมกับเอฟไม่ควรที่จะคุยกันตั้งแต่แรก เช่นที่เขาบอกว่าเราเป็นศัตรูตามธรรมชาติกันนั้น ก็คงจะจริง แค่เห็นข้อความของเขาก็ทำให้ผมใจสั่นแปลกๆ กังวลมากจนใจหวิว มึง คำทักทายสั้นๆ กลับทำให้ผมไม่อยากตอบกลับเลย แต่เป็นเพราะว่าเป็นเพื่อนกันมานาน เลยจะต้องเก็บอาการให้ดีที่สุด อืม ว่า วันนี้มึงไม่มีเรียนเหรอ อืม ใช่ แล้วมึงสะดวกปะทว่าแค่อีกฝ่ายถามมาเช่นนั้น ผมก็ต้องขมวดคิ้วยุ่งในทันที มีอะไรหรือเปล่าอ่ะ เมื่อวานทำบุญพี่กูน่ะ จนตอนนี้กูก็ยังตามจับคนร้ายไม่ได้เลย พี่มึงโดนงูกัดไม่ใช่เหรอ คนร้ายยังไง พี่กูโดนจัดฉากว่างูกัด จริงๆก็คือฆาตกรรมนั่นแหละ เฮ้ย จริงเหรอวะ อืม แล้วมึงสงสัยใครอ่ะ กูพูดกับมึงได้ใช่ไหม อืม ถามก่อน กูเป็นศัตรูมึง มึงไว้ใจกูมากน้อยแค่ไหน ยังไงมึงก็เป็นเพื่อนกูอ่ะ มึงก็แค่ศัตรูตามธรรมชาติ ใจเราไม่ได้คิดร้ายต่อกัน กูกับมึงก็ยังเป็นเพื่อนกันได้นี่ ขอบใจ ก็อยู่ที่มึงว่าจะมีเหตุผลมากน้อยแค่ไหนอ่ะ อืม บรรพบุรุษกูเป็นครุฑ มีเชื้อสายไม่กี่คนเท่านั้นที่จะมีพลังหรือว่าเป็นครุฑสืบทอด ซึ่งพี่ชายกูไม่ได้เป็น เขาเป็นมนุษย์ธรรมดาเท่านั้น แต่มึงเป็น อืม กูเป็นมาตั้งแต่บรรพกาลละ มีแค่ปู่กับกูในตระกูลที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้ และตอนนี้ตระกูลของกูสืบหาคนที่ฆ่าพี่กูอยู่ กูเองก็ด้วย คนที่ฆ่าพี่ชายกู กูจะต้องฆ่ามัน เออ เข้าเรื่องเหอะ มึงทักกูมามีอะไรอะ ในเมื่อมึงเป็นพญานาค มึงก็น่าจะสัมผัสพวกเดียวกันได้ หรือรู้จักใครที่เป็นพญานาค แต่ทว่าแค่เอฟบอกมาเช่นนั้น ผมก็ต้องเบิกตาโพลงในทันที เอ่อ เอ่อ อะไรนะ ตอนนี้กูไม่ได้สงสัยมึงหรอกว่ามึงเป็นคนทำหรือเปล่า แต่กูรู้แล้วว่าใครเป็นคนทำ แต่ตอนนี้กูยังเข้าใกล้มันไม่ได้ มึงเป็นพญานาคเหมือนมันน่ะ มึงน่าจะเข้าใกล้มันได้มากกว่ากู เออ คนที่มึงหมายถึงคือใครวะ ผมจำใจถาม ถึงแม้ในใจจะมีคนที่คิดไว้อยู่แล้ว แต่ก็ยังคงหวังว่าคนที่เอฟหมายถึงจะไม่ใช่คนเดียวกันกับที่ผมคิดเอาไว้ มึงรู้จักพี่พัดมะ วิศวะปีสามมเราอะทันทีที่ข้อความตอบกลับมาเช่นนั้น โทรศัพท์ก็หล่นจากมือของผมในทันที มึงรู้อะไรไหม มันเป็นพญานาค <laughs> ตัวพ่อเลยละมึง เห็นเช่นนั้น ผมก็นั่งลงประคองมือถือตัวเองขึ้นมาอีกครั้ง มึงรู้ได้ยังไงอะ รู้ได้ยังไงอย่างนั้นเหรอ เอาจริงๆ กูรู้จักเขามาก่อนมึงอีก เมื่อก่อนตอนอยู่วังบาดาล เขาเคยเป็นใหญ่ เดี๋ยวนะ มึงอยู่วังบาดาลเหรอ กูอยู่หิมพานต์ เมื่อพันปีก่อน กูก็เจอกับเขา แต่เขาไม่ได้รู้จักกูหรอก กูเป็นแค่ทายาททั่วไปของครุฑน่ะ ไม่ได้มีเส้นมีสายอะไร เดี๋ยวนะ แต่เมื่อกี้มึงบอกกูว่ามึงเกิดในตระกูลของมนุษย์ ครอบครัวของมนุษย์ไม่ใช่เหรอ พี่มึงเป็นมนุษย์ แต่มึงเป็นครุฑหรือหรือกูเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ถูกแล้ว กูมาเกิดใหม่ในชาตินี้ แต่ความจำกูก็ยังอยู่ อายุเดิมของกูก็คือสองพันปี ถ้าให้พูดถึงก็ เป็นรุ่นน้องพิพัฒน์มาพันปีนั่นแหละ ได้ยินเช่นนั้นผมก็เบิกตาโพลงในทันที อายุเป็นพันพันปีกันเลยเหรอวะ เดี๋ยวนะ พี่พัฒน์อายุสามพันปีเลยเหรอ ใช่ นาคราชที่จะขึ้นแท่นเป็นนาคราชชนชั้นสูงได้ก็จะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่าสามพันปี และจะต้องมีแก้วมณีนาคาอย่างน้อยสามดวงด้วย ชนชั้นสูงคือยังไงอ่ะ นี่มึงเป็นพญานาคจริงๆปะเนี่ย ถามจริง มึงกี่ปีแล้วเนี่ย เออก็ยี่สิบสองไง คือเออเอาอายุจริงๆเซ ก็ยี่สิบสองไง อ้าว กูไม่เคยรู้ว่าตัวเองเป็น จนกระทั่งได้มาเจอ แต่ทว่านั่นก็ทำให้ผมต้องยั้งมือที่จะพิมพ์ต่อไปทันที ไม่งั้นเอฟคงจะรู้แน่ๆว่าผมรู้จักกับพี่พัดเจอ มึงไง เออเจอเจอมึงไง มึงมึงบอกอ่ะอ๋อ งั้นเข้าเรื่อง กูอยากให้มึงช่วยน่ะ ถ้ามึงเข้าใกล้พี่พัดได้ มึงช่วยพาเขามาให้กูหน่อยได้ไหม พามาหามึงทำไมเหรอ กูจะฆ่าเขาไง แย่แล้ว พี่พัดกำลังตกอยู่ในอันตราย มึงจะให้กูหลอกพี่พัดไปหามึง เพื่อที่จะให้มึงฆ่าเขาอย่างนั้นเหรอ ใช่ ทำไม มึงทำไม่ได้เหรอ ไม่ได้ มึง มึงจะบ้าเหรอ นั่นคนทั้งคนนะเว้ย นาค พญานาคที่ฆ่าพี่ชายกู ไม่อ่ะ กูทำไม่ได้ เอ้า มึงเพื่อนกูนะเว้ย เอฟเริ่มใช้เสียงกดดันและขู่เข็นกับผม ก็เพราะว่าเพื่อนไง แต่เรื่องแบบเนี้ยช่วยไม่ได้จริงๆ ขอโทษว่ะ เพราะ ไม่เพราะอะไรทั้งนั้นน่ะ แต่กูช่วยไม่ได้จริงๆ ฆ่าคนมันผิดศีล กูทำไม่ได้อะกูบอกว่ามันเป็นนาค นาคราชที่ร้ายกาจที่สุดเท่าที่เคยมีมาในวังบาดาลเลย นาคราชตระกูลกันหาโคตมะ ไม่เคยมีคนไหนดี มึงเข้าใจผิดแล้ว อ้าว อย่างน้อยกูก็เชื่อว่าพี่พัดเป็นคนดี มึงรู้จักเหรอ แต่ทว่าแค่คำนั้นถามออกมา ผมก็ต้องเบิกตาโพลงในทันที นี่เราพิมพ์เยอะไปจนเอฟสงสัยแล้วเหรอเนี่ย เออเปล่า แต่กูแค่เชื่อในแบบที่ตามเซนส์ของพญานาคด้วยกันไง อืม แล้วมึงอยู่ในตระกูลอะไร สีอะไร เออไม่รู้อะไปละ กูมีนัด ผมตัดบทไม่คุยต่อ เพราะถ้ายิ่งพูดต่อ ผมยิ่งจะหลุดความลับออกไปจนเอฟจับได้แน่นอน เอาอืม ค่อยคุยนะ ไปไหน ไปเที่ยวอะ ที่ไหนวะ ไม่ต้องเสือก เที่ยวไหนเมื่อก่อนกับเพื่อนมึงบอกอย่าอย่าอย่ามึงไม่บอกเหรอฮะ เขาคูคาแน่ๆไปทำไมที่นั่น เสือกจะไปไหว้พญานาค นาคที่นั่นก็มีพัดไง เหรอ เออ ไม่รู้อะแต่กูมีนัดกับเพื่อนไว้ไปล่ะ ไอ้เพชรเหรอ เออถามมากไปละ เอาเออเออสัตว์ สุดท้ายผมก็สามารถสลัดครุฑที่น่าเบื่อตนนี้ออกไปได้ ก่อนจะปิดมือถือและนั่งลงถอนหายใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเอง หลังจากนี้ผมจะต้องทำยังไงไม่ให้เพื่อนกับคนคุยต้องตีกันนะ